โอเคครับ มาต่อที่ อี พี ต่อไปเลยนะครับสำหรับใครที่รับชมผ่าน YouTube นะครับ อี พี นี้เราจะตามหา dragonball นะครับ แล้วก็ขอพรนะครับ จะมีพรอะไรกันบ้าง อ่ะเดี๋ยวไปดูนะ อ่ะไปที่บ้านเต่าก่อนครับ มันจะมีบอกนะครับว่าแต่ละที่มี dragonball ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะหา dragonball ให้นะครับ ถึงภาคจอมมารบูยังครับ อยู่ระหว่างครับกำลังจะไปภาคจอมมารบู แต่ว่าระหว่างเนี่ยมันจะมี quest ให้ทำครับ ระหว่างทาง เออโอเค แต่เราต้องไปหา dragonball กันครับ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าหา dragonball เป็นยังไงนะ ช่องอื่นอาจจะหาไปแล้วนะ แต่ว่าผมยังไม่เคยหาเลย ผมไม่รู้ไงว่าเป็นยังไงฟูเคยแบบหาแต่เป็นเป็นภารกิจไง แต่หาเองยังไม่เคยหา อยากรู้เหมือนกันว่ามีพรอะไรขอบ้าง หาแป๊บเดียวครับ เกมนี้หา dragonball ไม่นาน โอเคได้แล้วลูกแรก เห็นไหมหนึ่งลูกครับ ไม่รู้เรียกว่าอะไร ภาษาจีนไม่แม่นไม่อยากจะพูด <laughs> เดี๋ยวพูดผิด โอเคครับ หมู่บ้านลูกกะ จริงๆมี quest เสริมด้วยนะอืม อืม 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 อืมเอาไหนวะ dragonball อยู่นี่ ไป dragonball ลูกที่สอง
僕でもなんとか勝てそうだな。
มันหาไม่นานครับ แต่นานตอนย้ายไปที่อื่นใช่ครับ
僕でもなんとか勝てそうだな。
หาวนไป ตอนนี้ได้สองลูกแล้ว อีกห้าลูกแป๊บเดียว ไม่เกิน ผมว่าไม่เกินห้านาทีก็ได้แล้วนะ เดี๋ยวดูนะครับ พรที่จะได้คือพรอะไร เอ้า บูมาอยู่ตรงนี้เหรอ ยังไม่ทำก่อนนะ เจ๊บูขอ หนูขอเก็บ dragonball ก่อนนะเจ๊
気をつけないと危ないぞ。
โอเค โอ้ย คนก็จะหา dragonball มันยุ่งยากจริงๆไงพวกนี้นี่ มาหัวขน อืมฆ่าฆ่าไปก่อนครับ โอเค ตายไปหนึ่งครับ ฆ่าโดนก่อนดีกว่าไหมเนี่ย หาโดนก่อนเจอละอ๋อโดนมันหลบ อย่าหลบฆ่าสิเจ้าโดรน โอเคครับ ทำลายโดรนให้หมดนะฮะ ไอโดรนพวกนี้นี่ ตัวน่ารำคาญครับ โอเคเหลือตัวสุดท้าย มันเติมดาววิธีไหนได้บ้างครับ เก็บครับ เก็บตามทางเลย อ๋อ หมายถึงดาวอะไร ดาว Facebook เหรอ มันมีเติมนะ เติมเป็นผ่านบัตรเครดิต แล้วก็มีเป็น wallet ครับ อืม ประมาณนี้แหละ ผมก็ไม่ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกัน โอเค dragonball ลูกสุดท้าย อันนี้อะไรไม่รู้เก็บมาก่อน เหรียญดี เอาไว้ฝึกครับ โอเค ได้แล้ว ไปอีกสี่อีกสี่ลูก อยู่ไหนนี่ แผ่นดินโคไดโฮ แผ่นดินอะไรวะ เอ่อ โอเค เดี๋ยวเราต้องเปิดแมปก่อนครับ อ่า อยู่นี่ใกล้ๆ เห็นไหมหาง่ายมาก จริงๆ อยากให้ dragonball หายากกว่านี้นะ เป็นแบบปริศนาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปไขปริศนาว่าอยู่ตรงไหน ผมว่าถ้าอย่างนั้นน่าจะเพิ่มอรรถรสในการหา dragonball หน่อย อันนี้หาง่ายไป
村か。
แต่ก็ดีสะดวกครับ
ちょっと寄ってみようかな。
อ่าอยู่ไหนแล้ว โอเค เรียบร้อย อีกสามลูก ไปครับ ทะเลสาบดาจินลี กำลังไปภาคบูใช่ไหมครับ ใช่ครับ แต่ว่าแวะเก็บ dragonball ก่อน อยากลองขอพรดูครับ จะได้อะไรมั่ง เออ อยู่นี่ โอเค ไปเลย
僕でもなんとか勝てそうだな。
ไป เราจะไม่สนตัวกิ๊กกี้ระหว่างทาง เราจะเก็บแต่ dragonball จับแดกแม่งเลย <laughs> มาฮูมาฮูอยู่ด้านหน้าอย่างนี้ อ่า อ่ะ หอคอยคารินต่อครับ ใกล้แล้วอีกสองลูก โอ้ย เล็งไม่ตรง โอเค
気をつけないと危ないぞ。
โอเค ลูกสุดท้ายอยู่ที่ไหน ลูกสุดท้าย นี่ครับ ปาปายาทาว ชื่อเฟี้ยวดี วิธีขอพรยังไงไม่รู้เลยเนี่ย โอ้เมืองนี้ใหญ่นะ
できれば
เมืองนี้เผื่อใครไม่ทราบนะครับเป็นเมืองที่ด็อกเตอร์เกโรมาป่วนนะครับ
人造人間に襲われるのを防ぎたかったけど。
ตอนแรกเลยที่ว่ายำชาโดนกระเชือกตรงนั้นแหละ ใครรู้วิธีการขอพรก็บอกผมได้นะฮะ เพราะผมไม่รู้ โอ้โห ลูกสุดท้ายนี้ อยู่ลึกเลยอะ ถ้าไม่ใช่ชาวไซย่านี่มาหยิบไม่ได้เนี่ย ขอไงอะ อ่ะ dragonball อ๋อ พรข้อหนึ่ง อยากสู้กับนับป่าอีกครั้ง โอ้โห มีแต่พร อยากได้ไอเทมแปลกตา อยากเป็นคนรวย ต้องการอัญมณี อยากสู้กับเซลจูเนียร์ อยากสู้กับคิวอี้ อยากสู้กับอาปู อยากสู้หน่วยรบพิเศษ กีนิว สู้ทำไมวะ อ่า อยากได้ไอเทมแปลกตา ข้อสอง อยากเป็นคนรวย ข้อสาม อ่ะ สู้กับสักคนก็ได้ หน่วยรบพิเศษกีนิวแล้วกัน ไร้สาระมากเลยหน่วยรบพิเศษกีนิวเนี่ย มาแล้ว มังกร วิธีขอพรตอนกดปุ่มสตาร์ทมันจะมีเลือกให้เลือก dragonball นะครับ โอเค กดแล้วเมื่อกี้ มา ขอพรครับ โห แม่งโคตรยิ่งใหญ่
どんな願いもかなえてやろう。さあ、願いを言え。
อธิษฐานมาเร็ว อธิษฐานไปแล้ว โอ้ โอ้โห ได้ของวัตถุดิบมาเต็มเลยครับ ได้เงินมาอีก แล้วก็ไปหากินิวต่อ อยากให้ชุบชีวิตฟรีเซอร์มากกว่านะ แล้วว่าเขากักไว้แล้วครับ จะทำภาคใหม่ เขาบอกว่าหยุดอยู่ตรงไหนนะเมื่อกี้ เมื่อกี้มันบอกอยู่ตรงไหนวะฟิตไอกีนิวใครจำได้ไหม เมื่อกี้กีนิวอยู่ไหนวะ นี่เหรอ ไม่น่าใช่นะ อ่ะลองไปดูแล้ว หรือต้องเปิดแมปใหญ่ดู อ่ะเดี๋ยวดูนะครับ แมปใหญ่ แมปใหญ่ ตายแล้ว ขอพรกีนิว แต่ไม่รู้แม่งอยู่ไหน ไปดูตรงนี้แล้วกันไม่รู้ใช่หรือเปล่า
僕でもなんとか勝てそうだな。気をつけないと危ないぞ。
เฮ้ย เอ็งไม่ใช่กีนิว อือ เฮ้ย อุตส่าห์ขอพรกีนิว แต่หากีนิวไม่เจอ เมื่อกี้อ่านไม่ทัน มันอยู่ไหน เคลียร์พวกนี้ก่อนนะ ช่างมันและกีนิวเราไปทำภารกิจเราต่อเดี๋ยวาทั้งนั้น นี่ก็พรเอ้ย ขอให้ได้ท่าไม่ตายใหม่อะไรอย่างงี้ เออ อยากได้ท่าไม่ตายใหม่ๆมากกว่า ขี้เกียจฝึก ขอแบบโกฮังใช้ Final Flash ได้อะไรอย่างเงี้ย เอาแบบท่าของคนอื่นมาใส่ ช่างมันและไอ้กีนิว เออ ละชีวิตเองไว้ ข้าละชีวิตเองไว้ อืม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 
ごはんちゃん帰っただか。
กลับมาแล้วครับคุณแม่ โอเคภารกิจหลักแล้ว
やっと落ち着いて勉強してく。いつかが。
しゅ、修行の時だけにするよ。
จะอยู่ในร่างนี้เฉพาะเวลาฝึกวิชาก็ได้ครับ จริงๆสักวันหนึ่งผมก็ต้องไปโรงเรียนสินะ
僕も。
โอเค อาจจะทำสคริปต์เลยป่ะเนี่ย โอ้ ประสบการณ์ขึ้นเต็มเลยครับ อ่า ทำสคริปต์แล้ว
孫親子らによって地球はセルの魔の手から救われ、人々は平和な暮らし。しかしその平和にも人間とは。
อืม มาแล้วภาคจอมมารบู อือหือ อือหือ จอมมารบุคืนชีพการตัดสินสุดขอบโลก
セルとの戦いからおよそななねんが過ぎた。
นับตั้งแต่การสู้เซลเกมเวลาได้ผ่านไปเจ็ดปี
この静かな町の名は
เมืองที่สงบนี้เรียกว่าซาตานซิตี้
サタンシティ。事実はそうではないのだが、
เนื่องจากมิสเตอร์ซาตานที่ทุกคนเชื่อว่าเป็นผู้กอบกู้โลกอาศัยอยู่ที่นี่จึงได้ตั้งชื่อเมืองนั้นตามชื่อของเขา
地球を救ったと信じられているミスター・サタン町の名がそう改名されたのである。
แม้ว่าความจริงแล้วจะไม่ได้เป็นเยี่ยงนั้น
孫悟飯はじゅうろく住んでいる田舎には近くに学校そのものがなく、
ซุนโกฮังอายุสิบหกปีแล้วเขาอาศัยอยู่ในชนบท ซึ่งไม่มีโรงเรียนอยู่ใกล้ ที่ผ่านมาเขาเรียนทางไกลศึกษาความรู้ด้วยตนเองมาอยู่ที่บ้าน
これまで自宅での自主的な勉強、それだけではと
แต่จีจี้ผู้ที่เป็นแม่เห็นว่าไม่เพียงพอจึงส่งเขาไปเรียนโรงเรียนมัธยมปลายอยู่ที่ซาตานซิตี้
母である父がサタンシティにある高校へ。サタンシティでは無双した強盗がしばしば現れるほど治安が悪く、
ซาตานซิตี้ไม่ปลอดภัยที่ว่าขณะมีหัวขโมยติดอาวุธปรากฏตัวบ่อยๆโกฮังเจอระหว่างทางไปโรงเรียนตอนนั้นโกฮังความยุติธรรมก็เลยแปลงร่างเป็น
登校中、そんな時、正義感の強い悟飯は
super ไซย่าจึงเกิดเป็นนักรบผมสีทอง
super サイヤ圧倒的なパワーと、そして強盗を退治した悟飯は
หลังจากที่ขับไล่หัวขโมยไปได้จึงรีบออกห่างจากที่นั่นเพื่อไม่ให้ใครรู้ตัวตนที่แท้จริงของเขา
正体がバレない。人々はこの謎の正義の味方を
ทุกคนเรียกเขาปริศนาว่านักรบสีทองและลือกันว่าตัวตนที่จริง
金色の戦士と呼び、その正体。
また金色の戦士。
แท้จริงของเขานักรบสีทองอีกครั้งเขาจะเป็นใครกันแน่ โอเคครับ เจอเมียละ
あれからななねん、
หลังจากนั้นเจ็ดปีโกฮังตอนมปลายเป็นผู้ประดุงความยุติธรรม
高校生の悟飯は正義の味方？
時間取られちゃったな。
เสียเวลาไปเยอะต้องรีบไปเรียนแล้วล่ะ
急いで学校に行こう。
โอ้ เติบใหญ่แกงก้าน่าจะมีเมียได้แล้ว
ああ、もう学校に遅れちゃうよ。
ก่อนอื่นเลย เปิดเป็นที่โลกไม่ได้ด้วย จะฝึกวิชาซะหน่อย ไปเรียนก็ไป
はっ、急がなきゃ。
บินได้ไหมเนี่ย บินไม่ได้ด้วย วิ่งได้อย่างเดียว วิ่งเร็วอะ วิ่งเร็วก็ไม่ได้ โอ้ ลำบากจริงๆ เป็นมนุษย์ปกติ อ๋อได้แล้ว โอ้ย โอ้โห มึงกระโดดสูงขนาดนี้นี่
こんなにちょくちょく悪い。
ชาวโลกไม่สงสัยมึงก็แปลกแล้วเนี่ย
いいもの見つけちゃった。
โอ้โหดูกระโดดโอ้โห
完全に遅刻しちゃったな。
ไฮจัมป์ ว้าว
とうとう僕も高校生なんだな。
ว้าว
ちゃんと勉強できるといいけど、悟空術で飛んだら目立っちゃうし。
โอ้ไฮจัมป์ไฮจัมป์ โห ดู ดูนะ กระโดดทีนึง
いや。
ตอนนี้โดดไม่ได้แล้ว หมดพลังแล้ว
はーい。
ไฮ
転入してきた
โกฮังคุงที่เพิ่งย้ายมาใช่ไหม
ごはんくん。あたし、イレーザ。
ฉันชื่ออีลิซ่า
よろしくね。
ฝากตัวด้วยนะคะ
ついでに、こっちの子はビーデル。
ส่วนคนคนนี้ชื่อบีเดล ได้ยินแล้วตกใจเลยละสิคุณพ่อของบีเดลน่ะเป็นมิสเตอร์ซาตานคนนั้นนะ
驚くわよ。ビーデルのパパは、なんと、あの。
เอ๊ะ
ミス、ほ
มิสเตอร์ซาตานเหรอ
ら、驚いた。
เห็นไหมล่ะ ตกใจด้วย
<laughs> そうだ。あなた、
今日遅刻してきたわよね。
จะว่าไปแล้ววันนี้นายมาสายสินะ
銀行強盗騒ぎ見てない？
นายเห็นความโกลาหลตอนที่พวกโจรปล้นธนาคารหรือเปล่า
どうだったか。
เป็นยังไงเหรอ
金色の戦士が強盗をのしちゃったんだけど。
นักรบผมสีทองน่ะขับไล่พวกหัวขโมยไปแล้ว
そ、そうなんだ。
งั้นเหรอแต่ทำไมสนใจเรื่องโจรปล้นธนาคารล่ะ
でも。ああ、ビーデルの趣味は正義の味方なのよ。
อ๋องานอดิเรกของบีเดลคือผู้พิทักษ์ความยุติธรรมนะ
ほら、やっぱり世界を救ったミスター・サタンの娘だし。
ก็แหมเป็นลูกสาวของมิสเตอร์ซาตานนี่ก็ต้องช่วยโลกเอาไว้ถูกไหมล่ะ
この子強いからよく警察に頼まれたりすんのよ。
เธอแกร่งมากตำรวจก็เลยไหว้วานบ่อยๆ
そ、
เอองั้นเหรอ
あなた、金色の戦士と背格好がそっくり。
นายตัวสูงเท่ากับนักรบผมสีทองเป๊ะเลย เอ้ย
正体がバレないような工夫が必要だな。
เห็นที่ต้องไปปรึกษาคุณบูม่าแล้วลองปรึกษาคุณบูม่าดีไหมเนี่ย
ブルマさんに相談して。
相手を見て言え。
เออดูตัวก่อนแล้วกันแล้วค่อยพูดสิ
そいつが強盗を倒せそうな柄か。
อย่างเจ้านี่เนี่ยเหรอจะจัดการเจ้าหัวขโมยได้
この後ベースボールの授業だろ。
เดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นวิชาเบสบอลแล้วเดี๋ยวก็รู้เองเจ้านี่พอขับไล่หัวขโมยไปได้หรือเปล่า
そいつが強盗をのしちまうようなやつか。もっとも俺の球を打てやしないだろうがな。
ยังไงก็ไม่มีทางตีลูกที่ฉันขว้างได้หรอก
はっはは、
แฮ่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 
適当にうまく手を抜かなきゃ。
ต้องออมมือไปตามเรื่องซะแล้วทั้งคุณแม่และพวกคุณดูมาต่างก็บอกว่าถ้ามีคนรู้ว่าพลังของผมกลายเป็นเรื่องใหญ่แน่นอน
母さんやブルマさんたちも僕の力がバレたら大騒ぎになって難しいな。
โลกนี้มันลำบากจริงๆเกิดมาเก่งมันเฟี้ยวมันง้อมันแปลกอย่างนี้เหรอเนี่ย โอเคเราจะตีเบสบอลด้วยเว้ย quest ในตำนานครับ โอ้โห
俺の剛速球で脅してやるか。
เออ ฉันจะใช้บอลเร็วสุดๆของฉันขู่หน่อยสักกัน
やりすぎないようにしなきゃ。
ระวังแรงไว้มากๆแล้ว เอาไว้ตีเบสบอลไว้ตีไงวะตีไม่เป็น อ๋อถูกจังหวะแล้วก็กด
一発も打たせやしないぜ。
จะไม่ให้ตีโดนสักครั้งเลยโอ้โห คนอย่างพี่นะโฮมรันอีหนู อือ โดนไหมไม่โดน ไอ้ยะ เอาไหมครับ ลูกแรกถือว่าซ้อมครับ เออเป็นไงล่ะ โฮมรัน ทะลุชั้นบรรยากาศ เก่งบ่ล่ะ โอ้
おい、お前。
เอ้ยนายรับบอลของฉัน
まぐれですよ、まぐれ。
ฟุกนะครับฟุกเองไปนอกอวกาศแค่นั้นแหละเก่ง
そ、そうだよな。
นั่นสินะตั้งท่ากับแบบ
構える。
あれでもやりすぎだったか。
มือสมัครเล่น นี่เราออมแรงมากไปหรือเปล่าเนี่ย
後で早速。
ต้องรีบไปปรึกษาคุณบูมาซะแล้ว
怪しい。
น่าสงสัย โอ้ตีสองครั้งก็โดนเนี่ย โอเคครับไปขอบูมาสร้างชุด
ブルマさんに相談しなきゃ。ブルマさん、相談に乗ってくれるかな。
เจ๊สร้างชุดให้หน่อย
こんにちは、ブルマさん。
สวัสดีครับคุณบลูมามีเรื่องจะปรึกษาสักหน่อยครับ
ちょっと相談があるんですが。
あら、ごはんくん。
อ้าวโกฮังคุงเหรอปรึกษาเรื่องอะไรล่ะ
相談って何？ふーん。
อืม แปลงร่างอย่างสมบูรณ์โดยไม่รู้ตัว
正体がバレないように。
はい。
จริงใช่ไหม มีวิธีดีๆอะไรไหมครับ
何か。
あるわよ。あたし天才だもん。
ก็มีสิ ฉันเป็นอัจฉริยะนะ
本当ですか？
จริงเหรอครับ งั้นช่วยหน่อยนะครับ
いいわよ。少し時間がかかるから。
ได้สิใช้เวลานิดหน่อยรอก่อนนะ
すいません。
ขอบคุณมากๆเลยครับ
あの、
แล้วทรังคุงอยู่ไหนล่ะ
トランクス君はどこですか？
จะได้รออยู่เฉยๆไม่เบื่อนะครับ
多分重力室で
น่าจะถูกเบจิต้าฝึกในห้องแรงโน้มถ่วงอยู่นะ
ベジータにしごかれてるんじゃない。トランクスをごはんくんより強くしたいら。
กวางก็ทรังก็แข็งแกร่งขึ้นกว่าโกคุงฮังแล้วนะ
ええ。
โอ้ น่ากลัวจังเลยครับ ไปครับ ไปดูการฝึกของเขากันดีกว่า แหม
重力室か。
ก็แค่ไอเด็กน้อยคนนึงมันจะมาแก่งกว่าเราได้ยังไง
どこだったかな。
เลี้ยงหมาด้วยบ้านนี้
ごはんさん、いつ来たの？
คุณโกฮังมาเมื่อไหร่ครับ
さっき来たばかりさ。
ก็เมื่อตะกี้น่ะ ได้ยินว่าคุณพ่อฝึกวิชาให้อยู่เหรอ
なあ。
パパに一撃食らわせられたら遊園地に連れて行ってもらう。
เอิ่ม ถ้าโจมตีโดนคุณพ่อได้หมัดหนึ่งคุณพ่อจะพาไปสวนสนุกนะครับ
へえ、
โอ้ คุณเบจิต้าคนนั้นน่ะเหรอ
あのベジータさんが。
งั้นก็พยายามหน่อยสินะ
うん、絶対遊園地に。
อืม จะไปสวนสนุกให้ได้เลย
久しぶりにベジータさんにも挨拶しておくか。
นานๆทีไปทักทายคุณเบจิต้าดีเหมือนกันนะ เข้าไปให้เขาด่าจะชัด
こんにちは。お邪魔してます。
สวัสดีครับ ขอโทษที่มารบกวนครับ
ああ、
อ่า
体がなまってるぞ。
ร่างกายปกเปียกไปเยอะนี่
いくら平和だからといっても
ถึงจะสงบสุขขนาดไหนก็ควรฝึกไปบ้าง
訓練はしておけ。
はい。
ครับผม
そういえば、
แต่ได้ยินว่ากำลังฝึกวิชากับทรัง
トランクス君に修行。
ああ、
คุงสินะครับเออ
そろそろ本格的に鍛え始めてもいい貴様もうかうかしていたら
ก็โตพอที่เริ่มฝึกอย่างจริงจังได้แล้วนะสิ ถ้านายมัวแต่เอื่อยเฉยอยู่เดี๋ยวก็โดนแซงหน้าไปหรอก
すぐに追い。
ははは。
ฮ่าฮ่าเออ ใช่ครับ
そうだ。
ทั้งคุณบอกว่าพยายามเพื่อไปสวนสนุกด้วย
トランクス君。
ふん。
นะครับ
この俺に一撃でも当てられたらだ。
ถ้าโจมตีโดนฉันคนนี้ได้ไปแต่หมัดเดียวน่ะแต่คงทำไม่ได้ไปสักพักแล้วนะ
まあ、当分は無理。
ขี้โม้จริงๆ อ่ะ ได้ได้แค่คุยกันนึกว่าจะได้ฝึกด้วย โอ้ อะไรวะ บลูมา บลูมา มาทันเปล่าครับ
ちょうどいいところに来たわね。
ผ่านไปสักระยะแล้วครับ
完成したわよ。
มาได้จังหวะพอดีเสร็จเรียบร้อย
いいな、僕にも作ってよ。
ดีจังเลยทำให้ผมด้วยสิ เองเห็นชุดก่อน
うわあ、
ว้าว
いい、
เพียวฟ้าวกิงกล่องแก้วมะเร็งเก่งกองมากเลยครับ
すっごくいいですよ。
でしょ？
ใช่ไหมล่ะ
ありがとうございます、ブルマさん。
ขอบคุณนะครับคุณมูม่า
僕、
กินอีกทีเออผมไม่เอาดีกว่าครับ
やっぱりいらない。
กวางบอกเฟี้ยวจะตาย
じゃあ、が
一晩中変身ばっかして
ไปโรงเรียนแล้วนะครับแปลงร่างอยู่ได้ตลอดทั้งคืนดูท่าจะชอบมากเลยสินะ
よっぽど気に入った飛行機に気をつ
ระวังเครื่องบินล่ะ ครับผม
兄ちゃんいってらっしゃい。
ไปดีนะพี่เท่จังเลยเนอะ
やっぱりかっこいい。ほほん、
ใช่ไหมล่ะ
そうだ。
ไปแล้วฮะ
この悟空にそっくりな悟飯の弟の名は
นี่ปั๊มกันในรถ แน่นอน
悟天。悟空があのセルとの戦いの前に残していった。
ลูกคนที่สองของโกคูมีก่อนการต่อสู้ในศึกเซลเกม
グレートサイヤマンの姿だったら
ถ้าอยู่ในร่างเกสยาแมงใครมาเห็นตอนบินอยู่ก็ไม่เป็นไรสะดวกดีจริง
飛んでるところを見られても平気だし、ついでにパトロールをして。
ๆ ไหนๆแล้วไปตรวจความเรียบร้อยดูดีกว่า โอเคครับ ไปตรวจความเรียบร้อย ฝึกวิชาสิครับ ผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าตอนนี้มันมีวิชาอะไรให้เราฝึกได้บ้าง
やっはっよっはっやっよっ。
คลื่นต่อเนื่อง ลำแสงมารติดตาม เอ่อ มันยังไม่มีท่าแรงๆเลยนะ ต้องเวลถึงก่อนครับ โอเค ไม่ฝึกก็ได้ ไปตรวจตราครับ ภารกิจแรก
よし。やっぱり飛んでいくと楽だな。
อืม อ่ะบ้านยำช้าเลย
こいつはちょっと強そうだぞ。
นี่ไงกีนิวเออ
大したことなさそうだな。
เจอแล้ว
あ、水場だ。
ปลุกมาตั้งแต่เด็ก เจ็ดปีผ่านไปบอกเพิ่งมาเจอพวกกูเลย
あの、
เออ ทำอะไรอยู่ครับ แกเป็นใคร
うーん。
เคยสู้กันที่ดาวนาเมกนะครับ โอ้โอ้จำเสียงได้ แกคือเด็กในตอนนั้น
なんだ？
รูปร่างไม่เหมือนเลยนี่นา เกิดอะไรขึ้นล่ะ
うん。
จริงด้วย แกทำหน้าเหมือนไม่รู้อะไร อธิบายมาสิ โอเคครับ ฆ่ากีนิว ปลุกมาเพื่อฆ่า เข้าทีมหน่วยรบพิเศษกีนิว คือยังไงอะ
ええ。
นี่คือดาวที่โลกเหรอ ส่วนพวกคุณน่ะ คืนชีพขึ้นมาเพราะเราใช้ dragonball ช่วยชีวิตให้นะครับ
あの。
หัวหน้ากีนิวเอ่อ กลายเป็นกบไปแล้วหายไปไหนไม่รู้ครับ หัวหน้ากีนิวกลายเป็นกบเหรอ มันเรื่องอะไรกันเนี่ย หรือว่าเปลี่ยนร่างไม่สำเร็จ นี่ทำไมนายถึงชุบชีวิตพวกเราขึ้นมาล่ะ ก็คิดว่าจะกลับใจได้นะครับ จะเป็นพรรคพวกเราได้ใช่ไหมครับ พรรคพวกเหรอ นายอยากเข้าร่วมหน่วยรบพิเศษกีนิวเหรอ เอ๊ะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ งั้นเหรอ อยากจะเข้าร่วมหน่วยรบพิเศษกีนิวนั่นนะสิ หน่วยรบพิเศษกีนิวนะตั้งขึ้นมาตามคำสั่งของท่านฟรีส เป็นนักรบพิเศษมากๆเลยนะ หัวหน้ากีนิวได้รับความไว้วางใจอย่างถึงที่สุดจากท่านฟรีเซอร์ และเป็นคิดเรื่องความสมดุลของหน่วยรบ และรวบรวมผู้ชำนาญการรบมานะ แรกสุดเลยคือฉันเป็นลูกน้องหัวหน้ากีนิวได้รับการชักชวนมาก่อน จากนั้นรีคูมผู้ทรงพลัง และต่อด้วยวาตะผู้เชี่ยวชาญทางด้านความเร็ว อ่าขอลิงก์ dragonball หน่อยครับ หนึ่งถึงร้อยสามสิบเอ็ด อ่าไม่มีแบบถูกลิขสิทธิ์ครับ และสุดท้ายคือกรูโดมีพลังที่ด้อยกว่าเพื่อน แต่ว่ามีความสามารถสามารถหยุดเวลาได้ที่ได้รับอนุญาตได้เข้าร่วมหน่วยรบครับ ตอนแรกเหมือนจะมีอีกหนึ่งคนโบนิวผู้ทรงปัญญาด้วยนะสิอ่าผู้หญิงที่บอกว่าถ้า fighting pose แบบพิเศษมันเชยไม่อยากทำเลยจากหน่วยรบไปนะสินะ
ああ。
ยายนั่นไม่มีรสนิยมมาซะเลย เจ้านี่อยากจะเข้าหน่วยรบพิเศษกีนิวถึงขนาดชุบชีวิตพวกเรามารสนิยมดีใช้ได้ แต่ถ้าแล้วคู่ต่อสู้เมื่อก่อนไม่เท่าไหร่เลยนะ ไม่คิดจะสามารถเข้าร่วมหน่วยรบพิเศษกีนิวได้หรอก
うん。
แต่ว่าถ้า pose fighting แบบพิเศษเนี่ยถ้าไม่ใช่ห้าคนมันก็ไม่สวยนะสิ จนกว่าจะหาหัวหน้ากีนิวเจอ ให้เจ้านี่เป็นสมาชิกชั่วคราวก่อนละกัน ก็นั่นสินะ แต่ว่าจะปล่อยเข้าทีมโดยไม่ทดสอบอะไรก็ไม่ได้ ดังนั้นจะคิดท่าเท่ๆทำให้ กวางไปเรียนยังครับไปแล้วครับ
えうーん。
อันนี้จะเข้าหน่วยรบพิเศษกีนิวครับ
あの。
แบบนี้เป็นไงครับ
ふざけるな。
ไม่เท่เลย ท่าเฉยชิบหาย
おいおい。
นายนี่รสนิยมบัดซบจริงๆ
おい。
ไม่อายเลยไงท่าแบบนั้นน่ะ ไม่เห็นต้องว่ากันขนาดนั้นเลย ว่าแต่ว่าพลังพิเศษของนายเนี่ย เช่นหยุดเวลาเหมือนกูโดเนี่ย เหมือนจะไม่มีสินะ น่าเสียดาย แต่คงให้หน่วยรบพิเศษกีนิวไม่ได้หรอก แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วจะแสดงพลังที่แท้จริงให้ดูแล้วกัน
おい。
แกก็แค่อยากเล่นสินะ
うん。
รู้ด้วยเหรอ เอาเถอะ งั้นให้ลองด้วยสิ อยากทดสอบพลังของวันนี้เหมือนกัน โอเคครับ ไม่รับก็บอกกันแต่แรก
わかった。
ไม่ต้องมาพิธีรีตองอะไรในนี้ ให้ไม่ได้ครับ มันผิดกฎหมายครับ ผมโดนตำรวจจับนะครับ การดูเถื่อนมันผิดกฎหมายครับผม อุ้ย โดนยิงแล้ว ลองหาเองดูครับ ลองหาเองดูแล้วกัน ผมบอกได้แค่นี้มันหาไม่ยากหรอก แต่จะให้ผมไปหาให้มันไม่ได้ครับ เข้าใจว่าแบบถูกลิขสิทธิ์มันไม่มีในไทยตอนเนี้ย แต่ว่าจะให้ผมไปหาให้มันก็ไม่ใช่เรื่องไงครับ อืม จริงๆไม่สนับสนุนด้วยนะ โอเค ชนะง่ายมากเลยกีนิว มีนาเป็นแบบนี้ นี่พลังที่แท้จริงเหลือเฟือเลยเหรอ
うん。
แข็งแกร่งขนาดนี้ นั่นสินะ เรื่องโพท่าอาจไม่ได้เรื่อง แต่ถ้าอยู่กับพวกเราไปสักพักรสนิยมก็ดีขึ้นมาเองแหละ
あれ？
พวกนี้
うーん。
โอเคครับ จัดการกีนิวได้แล้วนะครับ สรุปกีนิวมันมาอยู่บนโลกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค ก็จบคลิปวันนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มากันใหม่นะครับ ก็ประมาณวันละชั่วโมง สองชั่วโมงประมาณนี้นั่นแหละครับ แล้วสำหรับใครนะครับ ก็สามารถดูย้อนหลังได้เลยนะครับ ทั้งทาง YouTube หรือว่า Facebook นะครับ ก็สามารถเลือกรับชมได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอขอบคุณครับ ขอขอบคุณนะครับที่กดติดตามกันมา